สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน วันนี้มีด้วยกัน สี่ คู่นะครับ คู่แรกเริ่มด้วยอินเวสพบไซนาโจแอน เวลา ห้าทุ่มตรง คู่ที่สอง วานาโมพบมอนบี้ เวลาตีหนึ่งตรง คู่ที่สาม ลาซิโอพบกายารีเริ่มเตะเวลาตีสองสี่สิบห้า และคู่สุดท้ายซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเวลาตีสามครับ เริ่มด้วยคู่แรกอินเวสพบไซนาโจแอน เวลา ห้าทุ่มตรงในศึกไวท์เขาดิก้าฟินแลนด์ครับ มาดูสถิติย้อนหลัง ห้า นัดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านอินเวสชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทีมเยือนไซนาโจแอน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาดูความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านอินเวสวันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบไม่มีตัวได้รับบาดเจ็บ มาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยวาง สาม กองหน้าตัวบนอย่าง แม็กซิม สปินโต รูเป้ ริสกี้ และมาริอุส ซาโดบัก ส่วนทีมเยือนไซนาโจแอน วันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบไม่มีตัวได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน มาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม โดย สาม ตัวบนเป็นโรดริเบน เยเรมี สเตง และเอเลียส มัสโตคานกัส มองว่าเจ้าบ้านอินเวสที่เพิ่งกลับมาเล่นในฟอร์มที่ดีอีกครั้งด้วยการชนะ สอง นัดติด แต่ต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนไซนาโจแอน เล่นนอกบ้านได้ดีเหลือเกิน ชนะ ห้า จาก เจ็ด นัด แถม สาม เกมหลังสุดยิงได้ถึง สิบ ประตู วันนี้มองว่าพวกเขาจะไม่แพ้ ยังไงขอเชียร์แอนนาโซจแอนครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างมานาโมพบมอนบี้ในศึกสวีเดนออสเวนคาน เวลาตีหนึ่งตรงครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังกันนะครับ วานาโมเจ้าบ้าน ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ฟอร์มในบ้านแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สามสิบหก ส่วนทีมเยือนมอนบี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ฟอร์มนอกบ้านแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียแค่ สิบ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านวานาโมการันตีตกชั้นไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะไม่มีกองกลางตัวเก่งอย่างอิซัก อับดุลลาซัก มาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมี สาม ตัวบนเป็นเมริอูโอโด มาคุส แอนเดอร์สัน ไอดิน เซโควิช ส่วนทีมเยือนมอนบี้ที่การันตีคว้าแชมป์ลีกสูงสุดไปแล้ว ด้วยการทิ้งห่างอันดับ สอง ถึง สิบเอ็ด แต้ม วันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบ มาในระบบการเล่น สี่ สาม สี่ โดยมี สาม ตัวบนเป็นอูบาชาว จาคอบ เบิร์กสตอม และอับดุลไลเมนเมน วันนี้มองว่าทีมแชมป์อย่างมาโมน่าจะเดินหน้าคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่คว้าชัยชนะ เจ็ด จาก แปด นัดหลังสุด ยิงรวมถึง สิบสอง ประตู ส่วนวานาโม เกมนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมที่จะพ่ายแพ้ไปหลังจาก แปด นัดหลังสุด แพ้ถึง หก เสมอแค่ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง วันนี้ขอเชียร์มาโมยาวๆไปครับ ส่วนคู่ที่ สาม เป็นการพบกันระหว่างลาซิโอพบกายารี เวลาตีสองสี่สิบห้าในศึกกาโชซิลิเอครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านลาซิโอ ชนะ สอง เสมอ สาม ส่วนทีมเยือนกายารีเสมอ สอง แพ้ สาม มาดูความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านลาซิโอ วันนี้มีข่าวดีจะได้นูโน่ ตาวาเรสแบ็กซ้ายตัวเก่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ มาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีกองกลางอย่างมัตติโอ เกนดูซี่ และดานิโล คัตตาดีคอยปั้นเกม พร้อมสามประสานอย่างกุสตาฟ อิลิกสัน และบูไลเดีย และมัตเตีย ซักคันยีลงล่าตะข่าย ส่วนทีมเยือนกายารี วันนี้จะไม่มีอดัม เอลเบโต แบ็กซ้ายที่ติดโทษแบน มาในระบบการเล่น สาม ห้า สอง โดยมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นไมเคิล โฟโลลุนโซ ร่วมกับมัตติโอ ปาร์ตี้คอยปั้นเกม ส่วนกองหน้า สอง ตัวคือเจเนโร เบอริลี และเซบาสเตียน เอสโปซิโต วันนี้มองว่าลาซิโอที่ผลงานในลีก ห้า นัดพวกเขายังไม่แพ้ใคร มาเจอกับกายารีที่เล่นเกมเยือน สาม นัดหลังก็ไม่แพ้ใครมาเหมือนกัน วันนี้มองว่าโอกาสเสมอมีสูง ถ้าจะแพ้น่าจะแพ้ไม่ขาด ขอเชียร์กายารีครับ ส่วนคู่สุดท้ายเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เริ่มเตะเวลาตีสามในศึกพรีเมียร์ลีกครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่ฟอร์มการเล่นในบ้าน สี่ นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ถึง แปด เสียแค่ สอง ส่วนเอเวอร์ตัน ห้า นัดหลังสุด แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ฟอร์มเกมเยือน สี่ เกมหลัง ชนะแค่ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ สี่ เสียถึง เจ็ด ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ วันนี้เขาจะไม่มี สาม ตัวผู้เล่นหลักอย่าง อายี่ อาเลเซ่ เดนิส เซอร์กิน และเลโอ ไฮโยเด วันนี้มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางวิลซง อิซิดอร์ เป็นกองหน้าเป้า และใช้คริสติก รับบทเป็นเพลย์เมคเกอร์ ด้านทีมเยือนเอเวอร์ตัน วันนี้เขาจะไม่มีกองหลังตัวเก่งอย่างเจราร์ดเบเวตที่เจ็บยาว และยังต้องเช็คฟิตเมอรินโร มาในระบบการเล่น สี่ ส อง สาม หนึ่ง โดยมีเทียโน แบรี่ยืนเป็นหน้าเป้าและใช้ดิวบิสลีฮอลเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก วันนี้มองว่าเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ที่ฟอร์มในบ้านดีเหลือเกินชนะ สี่ จาก สาม ยิงได้ แปด เสียแค่ สอง มาเจอกับเอเวอร์ตันทีมเยือนที่เกมนอกบ้านไม่ดีเอาเสียเลย แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสียถึง เจ็ด วันนี้ขอเชียร์เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ยาวๆครับ